ผมขอชิมที่แกงกะหรี่ก่อน
เป็น แกงกะหรี่นี่เป็นแกงกะหรี่ไซส์ลายหรือเปล่า
แล้วเราไปติดทางเสพทางนั้นน่ะฮะ
อ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะครับนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ดงคัตสึนะไม่ใช่หมูทอดนะนี่เป็นปลาดุกนะครับ
อืม
ก็น่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ มันเหมือนเหมือนหมูอะแล้วก็คือแกงกะหรี่เนี่ยรสชาติเครื่องแกงดีนะครับก็คือไม่เผ็ดมากนะครับเค็มนำนะครับท่านใดที่ชอบปลาดุกแกงกะหรี่นะครับก็ก็ลองดูนะก็แปลกๆดีปกติเราก็จะกินปลาดุกในส่วนของผัดเผ็ด
แต่ผมว่าอร่อยนะ
ทอดกรอบใช่ไหมครับ
อืม
อย่างบางทีก็ลาบปลาดุกแต่เนี้ยปลาดุกมาทำเป็นข้าวแกงกะหรี่แบบญี่ปุ่นนะครับก็แปลกอีกแบบนะครับแล้วก็ปลาเขาเนี่ยกรอบมีความอร่อยและตัวปลาเองเนี่ยมีความหวานนะครับแล้วก็ทานง่ายคือปลาดุกเนี่ยข้อเสียของเขาเนี่ยคือก้างเยอะนะครับแต่เนี่ยคือเอาก้างออกหมดแล้ว
อืม ไม่มีเลย ไม่มีเลยมีเนื้อข้างใน
อืมอืมอืม ชิมไม่บอกคิดว่าหมูทอดอ่ะเดี๋ยวลองชิมกับน้ำจิ้มดู
อืม ทอดดีมากด้วย
อืม
ไม่อมน้ำมันเลย
อืมเนื้อละเอียดมาก ของเขาเนี่ยเกล็ดเนี่ยทอดให้มาเหมือนเหมือนหมูทอดตอนเด็กๆอ่ะแล้วแป้งไม่หนาจนเกินไป
อืม อร่อย
อืมกินกับน้ำจิ้มหวานก็โอเคอ่ะเดี๋ยวเราลองดูเรื่องของข้าวกับตัวน้ำแกงกะหรี่เขาครับ
อยากลองชิม
อืมอร่อยอร่อยดีครับคือไม่มีกลิ่นคาวของปลาดุกเลยนะคือทำออกมาได้ได้เนียนมากนะ
อร่อยอยู่นะ ใช่ กลมกล่อมนะครับจริงๆตัวแกงกะหรี่เนี่ยตัวน้ำเขาอ่ะก็คือทำแบบรสชาติกลมกล่อมกำลังดีอยู่แล้วกินกับเนื้อปลาก็เข้ากันดีครับแล้วก็ไม่ไม่เผ็ดฉุน